สวัสดีครับ ได้ยัง ครับก็สวัสดีครับผม Sompong Travel นะครับ ตอนนี้เป็นวันแรกที่นะครับเขาใหญ่เปิดทำการนะครับ ซึ่งให้นักท่องเที่ยวหรือว่าใครที่ผ่านไปผ่านมานะครับ ได้ขึ้นไปเที่ยวเขาใหญ่ชมเขาใหญ่ซึ่งปิดมานานยังพี่
ปิดมาประมาณ 3 เดือนครับผม
3 เดือนนะครับ ปิดมา 3 เดือนนะครับซึ่ง
คร่าวๆประมาณ
วันนี้เจ้าหน้าที่เปิดเป็นวันแรกนะครับ ก็ การที่เรามาเขาใหญ่นะครับ เราก็จะมา ลงทะเบียนลงชื่อนะครับ ก็จะมีรายชื่อแล้วก็เบอร์โทรนะครับ แล้วก็เวลาเข้าเวลาส่วนเวลาออกพี่เขาบอกว่าก็จะต้องมีการเช็คเอาท์ตอนนี้คือเราเช็คอินนะครับผม แล้วก็ ที่มา เขาใหญ่นะครับ เราก็จะมีการสแกน อุณหภูมิวัดอุณหภูมินะครับ ผมแล้วก็จะมีสแกนชัยชนะนะครับ ว่าใครแล้วก็ส่วนนั้นก็จะมีเจลล้างมือนะครับ
ครับ
ผม
ครับผม
นี่นะครับ ผม วันนี้เขาใหญ่เปิดวันแรกนะพี่เนาะ
ครับผม
เข้ามาเยอะยังครับลูกค้าครับ
ตรงนี้
อันนี้ก็ต้องเที่ยว
นักท่องเที่ยวประมาณสัก50 ถึง 100 คนครับคร่าวๆครับผม
อ๋อ ครับผม มอเตอร์ไซค์ก็ยังมาน้อยนะครับ
ครับผมมอไซค์ยังน้อยอยู่น่าจะเป็นช่วงเสาร์อาทิตย์หยุดยาวครับน่าจะเยอะนะครับ
อ๋อ เปิดไปแรกนี่คือให้เข้าฟรีไหมครับผม
ไม่ครับต้องเสียเงินปกติครับชำระค่าธรรมเนียมเข้าอุทยานปกติครับผม
<laughs> ครับผม คนหนึ่งเท่าไหร่ครับ
บุคคล40 บาทรถจักรยานยนต์30 บาทครับ
โอเคครับ
ตรงนี้จะเป็นการคัดกรองรถจักรยานยนต์ส่วนการชำระจะต้องขึ้นไปชำระ
ครับ
ที่จุดคัดกรอง100 เมตร
อ๋อครับผม
การชำระเงินจะอยู่ที่จุดคัดกรองอยู่ที่เดียวกันครับตรงนี้จะเป็นการคัดแยกระหว่างรถยนต์กับมอเตอร์ไซค์ครับเพื่อความรวดเร็วในการรับนักท่องเที่ยวครับผม
อ๋อ คัดแยก อ๋อครับ อ๋อครับทีนี้ว่าเมื่อกี้เห็น พอเกิดเราตะแกนเราจะติดตรงนี้ใช่ไหมครับผมอันนี้คือเขียวคือเช็คอินเนาะ
ครับผมก็คือ ครับผม
เขียวคือเช็คอินนะครับคือผ่านนะครับได้การตรวจสอบและผ่านวัดอุณหภูมิเรียบร้อยแล้วผ่าน
วัดอุณหภูมิผ่าน ครับ
อ๋อนี่ฮะนะครับใครมานะครับ ก็วันนี้เป็นวันเปิดวันแรกนะครับ ผมสำหรับเขาใหญ่นะครับเรานะครับ ซึ่งปิดทำการมา3 เดือนนะครับ Sompong Travel ก็มาตั้งแต่เมื่อวานแล้วแหละพอดีว่าตกข่าวไปนิดนึงนะครับ ตกข่าวก็เลย ไม่ได้นอนก็เลยต้องไปนอนรีสอร์ทเพื่อรอที่จะขึ้นเขาใหญ่วันแรกนะครับ เดี๋ยว Sompong Travel ก็ขออนุญาตเดินทางขึ้นไปเขาใหญ่นะครับ ตรวจอุณหภูมิเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้ก็3 โมงกว่านะครับ ซึ่งตรวจเรียบร้อยลงชื่อเรียบร้อยแล้ว เราก็จะเดินทางไปเที่ยวต่อที่เขาใหญ่นะครับ ผมโอเคครับมากครับใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ Sompong Travel เพื่อเป็นกำลังใจนะครับขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ
ครับผม